เป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลย
ผิวหน้า
เอ่อยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้น
โอ้มันยังปลาณีนะเนี่ย
เนี่ย <laughs> เอาไว้หากินค่ะ
เออมันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้น ผมเอ่อหนังศีรษะศีรษะไม่ขึ้น
ผมหู ไม่ขึ้นค่ะ แต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัว ลงมา
มันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไง
ขึ้นตอนที่อายุยังยังสิบสิบสี่ได้อะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กๆอืม
เริ่มแรกก็จะเป็นตุ่ม อ่า เหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพื้เป็นปื้นหรือว่า
เป็นเป็นเป็นตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาก่อนจุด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 ค่ะเหมือนตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุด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 ก่อนอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
พอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอะเนาะเราก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะ
อืม
พอเป็นหัวใสปุ๊บสักพักหนึ่งสักสองสามวันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นอ่าเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะ
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นทำยังไงฮะ
ตอนนั้นก็ไม่ทำยังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินนี่ค่ะเรา
ทายาอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอพอพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอ
ครับ
ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ
อาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธุ์นะนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษ
อ๋อ
บางรายมีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อเป็นโรคกรรมพันธุ์นะฮะ
ค่ะ
ตั้งเท่าที่หนูโตมายังยังไม่เห็น ผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยค่ะ
ได้ลองสืบดูไหมฮะ ไม่เคยสืบดู
คือไม่ชอบโรคนี้ก็เลยไม่เคย
ค่ะ
<laughs> ไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือพ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่า ก่อนหน้านั้นทวดอะไรเงี้ยเป็นก็ได้หนูก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ คือบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ
อืมหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกกันด้วย
อ่าบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่อะนะฮะ
ครับ อือหือ
นี้คุณต้นถามถึงสาเหตุ
ก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละ
นะฮะ อ่าแล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบ รับมลพิษแล้วก็ทำให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไป
ครับ
แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะฮะ
ใช่ค่ะอย่างหนูหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงอะนะคะ
อ๋อฮะ
มันก็เลยทำให้กระตุ้นด้วยแบบว่าเป็นเร็วขึ้น
อ๋อ เด็กๆก็โดนแล้วเหรอฮะ
โดนค่ะตอนเป็นเด็กคือลำบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทำงานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วแล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะ
เอ่อน่าจะเป็นยาฆ่าหญ้า
อื
อ๋อ
อ่าเหมือน
ม
อ๋อ
กับว่า เหมือนกับว่าเขาฉีด
คือพอเวลาไปพ่นยาฆ่าหญ้า
ใช่เราก็ไปเดินตาม
เราอาจจะโดน
ตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมาก
เออเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
คือเอ่อถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะคะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย ที เอช เนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไป จะไปอยู่ตามผิวหนัง นะคะถ้าเป็นตัว ที เอช ที่ไปก็มีอยู่สามตัวก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
ที เอช หนึ่ง กับ ที เอช สอง เนี่ยก็จะหลั่งสาร พวก ที เอช หนึ่ง ก็หลั่ง tumor necrosis factor เนาะ ที เอ็นเอฟ
อืม
alpha
ครับ
แล้วก็ ตัว ที เอช สอง ก็หลั่ง interleukin หก
อินเทอร์คิน
ซึ่งสองตัวนี้ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด ก็หลั่ง interleukin สิบเจ็ด กับ interleukin ยี่สิบสอง
อืม
ซึ่งสองตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้น
อืม
นะมันก็ มันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
กินพื้นที่มากขึ้น
แล้วมันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าอากาศเย็นชื้น
ก็จะยิ่ง
หนาวอะไรพวกนี้มันก็จะกำเริบขึ้นมานะฮะ
เป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
อ๋อชื้นชื้นยิ่งลามใหญ่เลย
ชื้นๆอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อฮะ
มันก็เป็น
ค่ะ
คืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วย
อารมณ์ด้วย
อารมณ์ด้วยหลายอย่างค่ะค่ะค่ะมันจะกำเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลง
อ๋อเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย
หรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวก
อืม
ที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกำเริบขึ้นมา
อ่า
ใช่ค่ะ
แป้งสาลีจาก
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะอ่าเป็นไหมฮะของคุณต๋อมก็เป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นค่ะ
แล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะ
ลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นเลยอ่ะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มไปหมดเลย
เหมือนเป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยเหมือนหิมะตกอะนะฮะ
ใช่ค่ะ อืมประมาณนั้นหนูว่า
ไม่แสบไม่คันไม่
คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะแผลมันจะตึงอะค่ะพอตึงเสร็จมันก็จะคันพอคันเสร็จมันก็จะเจ็บ คือแบบทรมานนะคะ
แล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากเล็กๆมีอะไรบรรเทามันไหมทายาหรือว่าเอาครีมอะไร
ก็ต้องทนกับมัน อ่าต อ่าคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวก oil อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำมันทาให้มันแบบไม่ไม่ผิวเราตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ถามคุณหมอว่ามียารักษาไหม
คุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็ก
จนวันหนึ่งมาอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิม
ใช่
แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลย
ยังค่ะก็มันก็คิดในใจว่ามันมันช่วยได้จริงเหรอ
เออ
เออช่างมันเถอะปล่อยมันไปก็ก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เราก็มานึกว่า ดูหลายครั้งแล้วลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนาะทั้งแล้วก็มันเป็นเอ่ออาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาตินะคะผลข้างเคียงมันก็หนูว่าน้อยนะ
อ่าฮะ เอาวะ อืม คือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะ
อ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะ
สีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูล
สีส้มเลยนะฮะ
แล้ว นะคะแล้วก็เป็นน้ำมังคุด
อาจารย์ครับสีส้มทำมาจากอะไรครับ
ก็ห้าตัวนะครับมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ตัวเดียวกันเลย
แต่สกัดต่างกันสลักสกัดต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง
เออ
ที เอช สิบเจ็ด เยอะเกินไป นะครับ
อ๋อ นี่เน้นไปที่
ครับ
ที เอส สิบเจ็ด เลยนะฮะ
ครับผมกลับมาสนับสนุน ข้อความที่อาจารย์อำไพพูดตอนต้น
ครับ
สะเก็ดเงินเป็นอาการหนึ่งของกรรมพันธุ์ เพียงแต่
อืม
แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในตระกูลนั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไป
ครับ
เบาหวานข้อเข่าเสื่อมสะเก็ดเงินล้วนเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้น นะ
อืม
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาว ที่ตามปกติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานกับร่างกาย แต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
เม็ดเลือดขาวที่มากเกินไปก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะครับ อาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมพันธุ์ คนในตระกูลนะอาจลูกอาจจะเป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลย
อืม
อาจจะเป็นคนมีมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
อีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับ ทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารเม็ดเลือดขาว ที่ไม่ควรจะหลั่งเยอะเกินไปนะก็เหมือนกับ
อืม
ที เอช สิบเจ็ด ของของคนที่เป็นสะเก็ดเงิน
ของคุณต๋องอืม
ทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสะเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัส ต่างจากตระกูลคนอื่นๆในตระกูล
ครับ
ก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะ
ให้เกิดขึ้น อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะ
ครับ
เช่นกินกลูเตนมากเกินไป
ของหมักดอง
เช่นถั่ว มีเหลืองมีเหลืองเยอะเกินไป
อ่าฮะ ครับ
กินโอ๊ตกินรามากไปนะฮะกินขนมปังมากไปนะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ
อืม
เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมพันธุ์นั้นอยู่ อยู่ในเมืองไทยแต่ไปพันถึงลอนดอนก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมา
อ๋อ
นะฮะสาเหตุก็เพราะว่าอะไรไปอยู่ลอนดอนอากาศมันมันทึมๆแล้วก็กินขนมปังตลอด
มันชื้น อ่าฮะ
อ่ากินข้าวผลผลิตจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็น ข้อเข่าเสื่อมหรือเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างใดอย่างหนึ่ง อืม
แต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น
อ่าฮะ
อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้ว
อืม
มันก็ดีขึ้นมันก็เป็นน้อยลงนะครับเนื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกับในในลอนดอน
ครับ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดกินขนมปังลงเขาอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกัน
อืม
นะฮะ ไม่ว่าข้อเข่าเสื่อม เบาหวาน
เบาหวานสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน มันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราผมไม่ได้ข่าวมันมากไป แล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสนะคนที่มีอยู่ในตระกูลนั้นเกิดไปกินน้ำตาลมากอ่าก็เป็นเบาหวาน
ครับ อ่าฮะ
เพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับคนที่เกิดไปออกน้ำหนักตัวเยอะอ่ะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับอันนี้เป็นเป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่
อ่า
ภาวะของภูมิคุ้มกันวิทยามันมันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างนี้อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะเพราะว่า
อืม มันก็เลยมาออกสะเก็ดเงิน
มันก็ออกมาที่สะเก็ดเงินนะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเหตุเหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตน่ะ
เออ ครับ
อย่างที่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนัง
ยาฆ่าหญ้า
นะครับมันก็ออกมาตรงนั้น
อ่า
ทีนี้ สิ่งที่ทำให้ดีขึ้น คือแคปซูล
สีส้ม
สีส้มและน้ำมังคุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับตัวที่น่าจะทำให้ดีที่สุดทำได้ดีที่สุดนะนะครับคือน้ำมังคุดนะครับ
อืม
ผมให้ดูนิดหนึ่ง น้ำมังคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละซองเป็นเวลาสิบห้าวันนะครับเราจะพบว่ามันมีการสร้าง T regulator นะฮะไอ้คอลัมน์สุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัมน์แล้วกันนะฮะ ทางซ้ายนะฮะที่เป็น ที เอช หนึ่ง นะฮะ จะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละหนึ่งซอง หมายความว่าคือเป็นยาหลอกจะเป็นยาหลอกนะฮะดื่มน้ำอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
แต่สีส้มสีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ำมังคุดของเรานะฮะวันละหนึ่งซอง แล้ววัดที่สิบห้าเราเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาเราจะพบว่า ที เอช หนึ่ง มันลดลง
อืม
นะครับลดลงพอมาดู ที เอช สอง ครับลดลงมากกว่า ลดลงชัดเจนมากเลยนะเมื่อเปรียบเทียบของกินน้ำนะครับเพราะฉะนั้น ที เอช สอง มันลดลงมาก แล้วก็ลดลงมากกว่า ที เอช หนึ่ง นะครับ
ครับ
ภาวะที่ ที เอช สอง ลดลงเนี่ยมันก็ลดอาการภูมิแพ้และอาการแพ้ภูมิตัวเองที่เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี ที เอช สิบเจ็ด นะฮะ ที เอช สิบเจ็ด มันลดลงครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ไอ้ตัวนี้ตัวสำคัญ ตัวที่ไปกระตุ้นให้มีการผลัดผิวเร็วขึ้น
ครับ
นะครับพอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิก็ลดลงนะฮะไออาการของสะเก็ดเงินก็จะลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของ T regulator
อืม
ภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าไอ้ T regulator ตัวเนี้ยเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช เจ็ด สร้างมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี T regulator เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจักรวาล
ครับ อืม
นะครอบจักรวาลที่สำคัญที่สุดครับในการทำตรงเนี้ย ลดลงของ ที เอช หนึ่ง แล้วก็ ที เอช สอง เนี่ย ต้องมีภาวะที่ทำให้ ที เอช หนึ่ง ยังเด่นกว่า ที เอช สอง อยู่
อืมฮึ
นะฮะ มาภาวะหนึ่ง ที เอช หนึ่ง มันเด่นกว่า ที เอช สอง คือมากกว่า ที เอช สอง เนี่ยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดภาวะ ภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง
อืม
นะครับ เราอาจจะลด ที เอช สอง ได้โดยตรง
ครับ
แต่ถ้ามันไปลด ที เอช หนึ่ง ด้วยมันไม่ค่อยดี
ไม่มีผลอ่า
ครับ เราต้องลดทั้ง ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สอง แต่ลด ที เอช สอง ให้มากกว่า ที เอช หนึ่ง
ครับ
นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเนื่องจาก ที เอช หนึ่ง เยอะไปก็ดี ที เอช สอง เยอะไปก็ดี
อืม
ที เอช สิบ เยอะไปก็ดีก็จะสามารถที่จะดูแลได้
ครับ
นะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับ ข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูลสิบห้าวันแต่เรามีวิธีการสกัดสารให้ออกฤทธิ์กลุ่มหนึ่งซึ่งเรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วมันเป็นสารกลุ่มที่จะไปลด ที เอช สิบเจ็ด นะฮะ
อืม
เมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมันก็จะออกฤทธิ์ได้ดีมาก
ครับ
สำหรับคนที่เป็นแพ้ภูมิตัวเอง แล้วก็ออกไปที่สะเก็ดเงิน และคนที่เป็นสะเก็ดเงินผลิตภัณฑ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนำให้ใช้เลยก็คือครีม ครีมที่เราทำขึ้นมาทุกราย
อืม
จะชอบใจมาก
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่ามันไม่จะเป็นรักษาที่ต้นเหตุนะ
ครับ
ก็คือทำให้อาการอักเสบเนี่ยอาการ รำคาญเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็
อ่าฮะ ต้องใช้ควบคู่กัน
ควบคู่กัน